สนับสนุนโดย King Power
ตีย่าคะ นี่เป็นครั้งที่สองนะคะ ที่พี่เห็นน้องในห้องดำนี้
ใช่ค่ะ
พี่ว่าพี่เกดก็คงรู้ดีว่า ตีย่าเป็นคนที่อ่อนอ่อนอ่อนที่สุดในทีม พี่ควรจะทำยังไงดี
หนูขอโอกาสอีกครั้ง
ทำอะไรคะ
ลมหายใจเข้า ลมหายใจออก ดังดอกไม้บาน ภูผาใหญ่กว้าง ดังสายน้ำช่ำเย็น ดังนภาอากาศ อันบางเบา
ถ้าแคมเปญหน้าพี่ชนะ พี่ก็จะเขี่ย Team cris ออก
รายการนี้ต้องการอะไรล่ะคะ
หา Survivor หรือหา The Face
มันเป็นเกมนะ
นี่มันคือเกม Bye bye.